สวัสดีครับ ก่อนนี้นะครับ เหมือนเดิมเรามารีวิวไดโนเสาร์กันอีกแล้ว ก็จะมีไดโนเสาร์เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะรู้จักไดโนเสาร์กันหมดนั่นแหละครับ ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ได้รู้จักไดโนเสาร์หมดทุกตัวเหมือนกัน แต่ก็พยายามหาข้อมูลมาเพิ่มให้ตลอดนะครับ ก็มาดูดีกว่านะครับว่าวันนี้มีไดโนเสาร์ตัวไหนกันบ้าง เจ้าตัวแรกเลยนะครับนี่ ตัวนี้ต้องบอกว่ารู้นะครับ สเตโกซอรัสนั่นเอง นี่ก็สีสวยๆมาอย่างนี้นะครับ เจ้าตัวต่อไปนะครับ อ้าว เจ้า อุ้มเกราะนะครับ รถถังของเรานั่นเอง หรือว่าบัมปี้นะครับ ในค่ายครีเทเชียสก็จะชื่อบัมปี้ สเตโกซอรัสนะครับ เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ เอนไคลอซอรัสนะครับ มาดูตัวต่อไปก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้ไดโนเสาร์มีปีกนะครับ เทอราโนดอน แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้าสเตโกซอรัสอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่เอาไว้วางไว้ใกล้ๆกันนะครับ นี่มีหางที่หางมีหนามนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ไทแรนนอนะครับ ไทแรนนอซอรัส แต่ก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่าสายพันธุ์อันไหน แต่คิดว่าหน้าตาไม่ใช่ ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าไทรเซราทอปส์ ก็สามเขาของเรานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับนี่ ท่าทางสวยงาม สีสันสดใส อ่ะเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวสวยๆไว้ทีหลังแล้วกันนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้า Brontosaurus ไดโนเสาร์คอยาวขนาดใหญ่นะครับ กินพืช นี่ถ้าลงไปว่ายน้ำคงจะเป็นล็อกเนสเลยนะครับ สัตว์ประหลาดล็อกเนส มาดูตัวสุดท้ายกันดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าสไปโนซอรัสนั่นเอง นี่โมเดลตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ